จีนเทาเริ่มย้ายออกจากเมืองพญาตองซูแล้ว พบอาคารที่จีนเทาเช่า ดำเนินธุรกิจสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์ หลายแห่งถูกปิดตัว และขนย้ายอุปกรณ์ออกจากอาคาร หลังถูกบอกเลิกสัญญาเช่า ผู้สื่อข่าวได้เดินทางลงไปเมืองพญาตองซู สถานที่ที่ระบุว่าเป็นอาคารที่คนจีนเช่าประกอบธุรกิจ คอลเซ็นเตอร์ และสแกมเมอร์ จากข้อมูลของแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงพบว่า หลังจากทางการไทยตัดไฟฟ้าและสัญญาณโทรศัพท์ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อทำลายธุรกิจของจีนเทา และกดดันให้กลุ่มคนเหล่านี้ย้ายออกจากพื้นที่เมืองพญาตองซู โดยพันเอกซอเอวัน ผู้บังคับการยุทธวิธีที่สอง กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตย ได้ออกหนังสือแจ้งให้จีนเทาที่ประกอบธุรกิจในเมืองพญาตองซู ออกจากพื้นที่ ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หลังจากมาตรการการตัดไฟและสัญญาณอินเทอร์เน็ตของรัฐบาลไทย สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในเมืองพญาตองซูกว่า ห้าหมื่น คน ล่าสุดเจ้าของอาคารที่ปล่อยให้จีนเทาเช่าหลายราย บอกยกเลิกสัญญาเช่า และเริ่มขนย้ายอุปกรณ์ภายในสำนักงานออกไปแล้ว โดยไปหาที่อยู่ใหม่ซึ่งห่างจากเมืองพญาตองซู สำหรับราคาอาคารที่จีนเทาเช่า เดือนละประมาณ สองแสน ถึง แปดแสน บาท สัญญาเช่าครั้งละ หก เดือน โดยห้ามไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าออก มียามรักษาความปลอดภัยในอาคารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง